การดูหนังมันไม่ใช่แค่ดูเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะคะ ต่อให้เป็นหนังที่ดูสนุกนะมันก็ทำให้เราคิดอะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ย ก็หอภาพยนตร์หน้าที่แรกก็คือการเก็บรวบรวมภาพยนตร์ แล้วก็สิ่งเกี่ยวเนื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ ออกจะเป็นเรื่องความรู้สึกสงสารหรืออะไรแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าเราดูหนังของต่างประเทศมันจะมีมุมอื่นๆ ที่ค่อนข้างที่จะ empower ว่าก็เป็นคนเท่ากันนะคะ เป็นคนเหมือนกันอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แถมยังมีประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หอภาพยนตร์นะคะ ซึ่งอยู่กันที่แถวศาลายานั่นเอง
วันนี้มดจะอาสาพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมเส้นทางประวัติศาสตร์ทางภาพยนตร์กันค่ะ และได้พูดคุยกับผู้อำนวยการหอภาพยนตร์ ถึงเรื่องราวของคนพิการกับภาพยนตร์ว่าจะเป็นอย่างไรกันค่ะ หอภาพยนตร์แห่งนี้นะคะ เป็นหน่วยงานของรัฐค่ะ ซึ่งคล้ายกับหอสมุดพิพิธภัณฑ์หรือว่าหอศิลปะนั่นเอง โดยที่แห่งนี้นะคะจะเก็บเอาภาพยนตร์และก็วีดิทัศน์เอาไว้ เพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นทรัพย์สินทางปัญญา และมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติค่ะ และนำออกมาให้บริการกับประชาชนที่มีความสนใจได้ศึกษาค้นคว้า และก็ชื่นชมนะคะ หรือว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกและก็กว้างขวางค่ะ
สวัสดีค่ะ แลกตั๋วเข้าชมนิทรรศการค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ตั๋วแล้วได้แผนที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวีดิทัศน์ด้านในกันเลยค่ะ
เมื่อเราได้รับบัตรเข้าชมมาแล้วนะคะ ที่แห่งแรกที่เราจะได้มาชมก็คือการเข้ามาชม VTR นะคะ เป็นการแนะนำหอภาพยนตร์แห่งนี้นั่นเอง ก่อนที่จะได้เข้าชมนิทรรศการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของการกำเนิดภาพยนตร์ค่ะ จุดต่อมาที่เราจะแวะกันก็คือร้านถ้ำมองค่ะ เป็นร้านดูหนังแบบถ้ำมองในมหานครนิวยอร์ก เป็นของโทมัส เอดิสันนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นนักประดิษฐ์เอกของโลก ที่ได้นำเอาภาพยนตร์เนี่ยใส่ตู้เอาไว้นะคะ ให้ผู้คนได้มาหยอดเหรียญ แล้วก็ส่องดูกันทีละคนค่ะ
อันนี้ค่ะจะเป็นการจำลองงาน kinetoscope ค่ะ ก็คือจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของโทมัส อัลวา เอดิสัน ผู้ชมสามารถส่องดูด้านบนได้เลยค่ะ แต่ละเครื่องก็จะมีหนังไม่ซ้ำกันเลย วิธีการก็คือส่องดูด้านบนได้เลยนะคะ
เครื่องนี้นี่ประมาณกี่นาทีคะ
ด้านในหนังก็จะมีความยาวเรื่องละไม่เกิน 1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เป็นข้อจำกัดของความยาวฟิล์มในตอนนั้น
ค่ะได้อยู่ เฮ้ยอันนี้หนังญี่ปุ่นอ่ะ เขาเต้นรำกันอยู่มีแบบการเต้นรำใบพัดอ่ะ อันนี้เป็นมวยนะ สไตล์เหมือนมวยสากลนะคะคุณผู้ชม อ้าวทำไมตู้นี้ไม่เหมือนตู้อื่นเลยอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยด้านในค่ะจะเป็นเครื่องที่ฉายด้วยฟิล์มเลยค่ะ ผู้ชมสามารถหยอดไปเหรียญ10ได้ด้านในก็จะเป็นการฉายด้วยฟิล์มก็คือจะใกล้เคียงกับของจริงเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือเหมือน original เลยใช่ไหมคะโอเค
ลองหยอดได้ค่ะ ใช่ค่ะ หยอดด้านหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็ส่องดูด้านบนได้เลยค่ะ
ว้าว
อันนี้ค่ะจะเป็นการถ่ายทำในโรงถ่ายแบล็กมาริอาก็คือจะเป็นโรงถ่ายทำภาพยนตร์แห่งแรกของโลกของเอดิสันทั้งหมดค่ะ
อ๋อเป็นโรงของทางเอดิสันทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กลองคาเฟ่และซาลอนอินเดียนนะคะ ที่แห่งนี้คือห้องกำเนิดภาพยนตร์มีการจำลองการฉายหนังขึ้นจอครั้งแรกของโลกค่ะ โดยนักประดิษฐ์สองพี่น้องชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่มีนามว่าลูมิแอร์ได้ประดิษฐ์เครื่องฉายหนังขึ้นมาค่ะ เรียกว่าซีนีมาโตกราฟค่ะ และมีการเช่าห้องโถงใต้ดินร้านกาแฟภายในกองคาเฟ่นะคะ ที่อยู่ในโรงแรมสคริปต์กรุงปารีสฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งที่หอภาพยนตร์แห่งนี้นั้นนะคะ ได้จำลองบรรยากาศของการเข้าชมภาพยนตร์ในโรงหนังแห่งแรกของโลกได้อย่างใกล้เคียงที่สุดเลยค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ซึมซับบรรยากาศในอดีต ในเรื่องราวประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ค่ะ โรงหนังตังแดง เป็นนิทรรศการการจำลองโรงหนังแห่งแรกของโลกนะคะ ซึ่งชื่อว่า Nickelodeon ค่ะ โดยโรงหนังแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองฟิตสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ
ยุคเริ่มต้นเนี่ยภาพยนตร์ยังไม่มีสถานที่ฉายครับก็จะเป็นการฉายร่วมกับมหรสพอื่นการแสดงอื่น
อ๋อ
อย่างอันนี้ก็เป็นตามคณะละครสัตว์อะไรเงี้ยครับก็เป็นส่วนประกอบในงาน
อ่า
festival ต่างๆเนาะ
ก็จะเป็นชั่วคราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ชั่วคราวยัง ย้ายไปที่อื่นอะไรเงี้ยครับแต่อันนี้ก็เป็นถาวรละก็จะหน้าตาแบบนี้เหมือนห้องแถวต่อๆกัน
อืม อื
ที่แล้วก็มีค่าตั๋วด้วยนะฮะก็คิดราคา5เซนต์แล้วก็หนังมันจะพัฒนาขึ้นมาก็จะมีความยาวจากแค่1นาทีนะครับในยุคเริ่มต้นมาเป็นความยาว10นาทีขึ้นไปแต่ยังเป็นหนังเงียบนะ
ม ค่ะ อื ม ก็ยังเป็นหนังเงียบยังไม่ได้มีเสียงอะไรเหมือนเดิมอ๋อ
อืม ใช่ครับยังเป็นหนังเงียบอยู่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโรงหนังที่มีความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับก็จะรองรับคนชนชั้นสูง
อืม อืม
ราคาก็จะแพงขึ้น ด้านในนะฮะเราก็มีการจำลองบรรยากาศให้ผู้ชมเนี่ยได้ทดลองได้มาชมภาพยนตร์กันจริงๆด้วยนะครับก็จะเป็นภาพยนตร์เทียบเคียงยุคกันมาเลย
อ่า อืม อืม
อย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นภาพยนตร์เงียบแต่ถ้าเกิดสังเกตให้ดีเนี่ยมันจะมีเสียงดนตรี
อืม อ่า
เพราะว่าเขาจะมีการบรรเลงเพลงสดครับสร้างบรรยากาศ
อ๋อ ก็จะเป็นแบบว่า moment นะให้สอดคล้องกันกับภาพยนตร์ในตอนนั้นๆด้วย
ใช่ครับถ้าเกิดว่าจังหวะตื่นเต้นอย่างเงี้ยก็อาจจะมีดนตรีที่มีความตื่นเต้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อควบคู่กันไป
ควบคู่กันไป
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับผอนะคะหอภาพยนตร์กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะผอเดี๋ยวเชิญแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านให้รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ชื่อชลิดาเอื้อบำรุงจิตนะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการของหอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ
คือมดมาที่นี่ครั้งแรกแล้วก็ได้มาเห็นบรรยากาศในการจัดเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ในการโชว์ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของภาพยนตร์ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ก็หอภาพยนตร์หน้าที่แรกก็คือการ เก็บรวบรวมภาพยนตร์ แล้วก็สิ่งเกี่ยวเนื่องต่างๆที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะที่
ค่ะ
แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับคนไทยเพราะฉะนั้นก็จะ ไม่ใช่แค่หนังที่ฉายในโรงเท่านั้นนะคะก็จะมี
อืม
ภาพยนตร์สารคดีหรือว่าภาพยนตร์ที่เขาถ่ายเล่นกันตามบ้านหรือหนังสั้นหรืออะไรหลายๆอย่างเราก็เก็บ นะคะเมื่อเราเก็บก็จะมีเรื่องของกระบวนการอนุรักษ์คือถ้าเราไม่ทำตั้งแต่แรกเนี่ยพอมาทำทีหลังมันก็จะแบบบางทีของก็จะหายหรือไม่ครบหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อันนั้นก็เป็นงานหนึ่งที่เราทำอยู่หลังบ้านนะคะซึ่งเราก็มีฟิล์มเก่าๆที่เราเก็บรวบรวมมาได้ตั้งแต่แบบหลายสิบปีก่อนอะไรเงี้ยค่ะที่ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็สามารถที่จะอนุรักษ์แล้วก็
อืม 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 อ๋อ
ดิจิทัลแล้วก็เอาออกมาเผยแพร่ตามสื่อต่างๆที่อาจจะเคยเห็นภาพเก่าๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาจากหอภาพยนตร์นะคะ
อืม อืม ค่ะว่าแต่ว่าภาพยนตร์เก่าๆที่สุดที่เนี่ยที่แบบว่าถ้าให้ย้อนกลับไปได้เลยเท่าที่หอภาพยนตร์แห่งนี้มีค่ะประมาณเก่าที่สุดกี่ปีคะ
ก็เป็น ปี 2440 นะคะก็คือเป็นภาพยนตร์รัชกาลที่
โอ้
5 เสด็จประพาสยุโรปนะคะก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
ภาพยนตร์ที่ เกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่เก่าแก่ที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่า
อืม
ถ่ายในต่างประเทศนะคะตอนที่ท่านเสด็จประพาสยุโรป
ค่ะ
โดยช่างภาพ ช่างถ่ายหนังของทางยุโรปแต่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยที่เก่าแก่ที่สุด
อืม
ในอีกด้านหนึ่งก็คือหอภาพยนตร์เนี่ย เรามีความพยายามที่จะ ใช้ภาพยนตร์เพื่อเป็นสื่อในการเรียนรู้ในด้านต่างๆนะคะก็จะออกมาเป็นกิจกรรมในหลายรูปแบบนะคะ
ค่ะ อืม
จัดฉายภาพยนตร์เราจัดฉายภาพยนตร์
ค่ะ
สัปดาห์ละ6วันวันละ2รอบนะคะก็มีหนังที่หลากหลายชมฟรีนะคะก็จะมีคนที่เข้ามาแล้วก็เลือก
อืม
มาดูโปรแกรมว่าจะฉายอะไรแล้วก็ดูหนังอันนี้ในแง่หนึ่งก็คือ
อ๋อ
ทำให้คนดูผู้ชมเนี่ยได้ดูหนังที่หลากหลายเพราะบางทีแบบหนังถ้าเกิดมันไม่ดังหรืออะไรมันก็อาจจะหาดูยากหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราคิดว่าสิ่งแรกพื้นฐานก็คือคนจะได้รู้ว่าหนังจริงแล้วมันมีความหลากหลายมากอันที่สองก็คือส่วนของพิพิธภัณฑ์ก็ทำให้สิ่งที่เราเก็บส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเก็บสะสมเอามาจัดแสดงเพื่อให้คนได้เรียนรู้นะคะรวมทั้งองค์ความรู้ต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆเราก็มาแปลงเป็นนิทรรศการอย่างเช่นเราทำนิทรรศการของคุณอาวุธอยู่ตอนนี้นะคะเป็นผู้กำกับคนสำคัญคนหนึ่งเราก็จะมีตัวงานทั้งผลงานแล้วเราก็จะมีการจัดฉายหนังด้วยเพื่อให้คนที่มาได้เรียนรู้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ในอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง
อืม
ของการศึกษาค่ะเราใช้ภาพยนตร์กับการศึกษาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เรามีโปรแกรมที่ชื่อว่าโรงหนังโรงเรียนนะคะซึ่ง
อืม
โรงเรียนก็จะ พานักเรียนมาดูหนังที่หอนะคะโดยเราจะมีหนังที่เลือกให้มันเหมาะกับ
ค่ะ
ชั้นช่วงวัยของเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก่อนชมภาพยนตร์ก็จะมีการพูดคุยแล้วก็หลังก็จะมีการ
อ๋อ
พูดคุยวิเคราะห์แลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยนี่เพราะฉะนั้นการใช้ภาพยนตร์ในห้องเรียนคือพยายามจะดูว่าภาพยนตร์ที่เราอนุรักษ์มันใช้กับวิชาอะไรได้บ้างนะคะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาสังคมหรือวิชาประวัติศาสตร์นะคะเมื่อก่อนคุณครูเล่าให้ฟังเราก็อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวนี้อะไรที่เห็นภาพได้เราก็ พอเห็นภาพอะเด็กๆก็จะเข้าใจ
อืม
สถานการณ์หรือเหตุการณ์ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การดูหนังมันไม่ใช่แค่ดูเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะคะ
อืม
จริงๆแล้วหนังก็ทำให้เราคิดอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ว่าเราจะต่อให้เป็นหนังที่ดูสนุกนะมันก็ทำให้เราคิดอะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกห้องหนึ่งเป็นนิทรรศการนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่นะคะคือนิทรรศการภาพค้างติดตาค่ะที่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะว่าภาพเนี่ยเคลื่อนไหวขึ้นมาได้ยังไงค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงยุคปัจจุบันค่ะโดยเราจะมีไกด์หลักของเรานะคะด้านนี้ค่ะชื่อพี่ติดตานะคะ
อืม อืม เดี๋ยวทางนิทรรศการเนี่ยเราเข้าไปตรงไหนเดี๋ยวตัวน้องพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อติต้า จะพาพวกเราไป หาคำตอบว่าภาพยนตร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ห้องแรกนะคะ ชื่อห้องมองถ้ำค่ะ ก็จะย้อนกลับไปราวๆหมื่นกว่าปีที่แล้วนะคะตอนที่มนุษย์เราเนี่ยยังอาศัยอยู่ในถ้ำอยู่ค่ะ
อ่า
มนุษย์เราก็ได้พบเจอเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆนะคะ ด้านนอกถ้ำแล้วก็ได้นำกลับมาเล่าสู่กันฟังค่ะภายในถ้ำถ้ำในสมัยนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านของมนุษย์เราเมื่อตอนนั้นค่ะ
อืม
และได้มีการบันทึกค่ะ เป็นรูปภาพประกอบในการเล่าเรื่องด้วยอย่างที่ผู้ชมเห็นรอบๆถ้ำเลย
อืม โอเค
ค่ะห้องนี้นะคะชื่อห้องเล่นเงาค่ะ จะอยู่ราวๆพันกว่าปีที่แล้วนะคะมนุษย์เราอือกจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ ม
แล้วก็มีการตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยกัน
อืม
และเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยจากภาพวาดนิ่งๆจากห้องที่แล้วค่ะ
ค่ะ
มาเป็นเล่าเรื่องผ่านแสงและเงา
อืม
ตอนแรกเนี่ยมนุษย์เราก็ใช้มือเราอะค่ะ
อืม
ในการทำท่าทางต่างๆ เล่าเรื่องราว
อืมอ๋อถึงว่า
เดี๋ยวเรามาดูเล่นเงาเล่าเรื่องกันค่ะ
โอเคค่ะ
ว่าเป็นยังไง อะไรอะ
กระต่ายหรือเปล่า
ใช่เก่งมาก
อ๋อ ผีเสื้อ ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
นกเหรอ เอ้านก โอเคต่อ
เดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งกัน
อ๋อโอเค
ค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นอุโมงค์กาลเวลา เวลาเราเดินก็จะเห็นว่าภาพกำลังขยับตามที่เราเดินอยู่ทั้งสองฝั่งเลย
แล้วถ้าเราเดินย้อนกลับหลังอะ
ก็ขยับเหมือนกันค่ะ เขาก็จะถอยหลัง
อ๋อ เฮ้ยจริงด้วย
ค่ะ ห้องนี้นะคะ ชื่อห้องนักประดิษฐ์ค่ะ อยู่ราวๆ 300 กว่าปีที่แล้ว
อืม
เป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ
อืม
แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ค้นพบทฤษฎีค่ะ ชื่อทฤษฎีภาพค้างติดตาค่ะ และส่วนนักประดิษฐ์นะคะ ก็ได้นำเอาทฤษฎีนี้ค่ะ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นรอบๆห้อง
นี่เหรอ
นี่ภาพก็จะเปลี่ยน
เฮ้ย จะมีฝั่งนี้เป็นผู้หญิงเฉยๆ กับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ จะเป็น จิตรกรท่านหนึ่ง ซึ่งยังไม่มีรูปอะไรเลยนะพอเราหมุนเนี่ยรูปทุกอย่างคือแบบมารวม กัน เลยเรียกว่าภาพติดตานะคะที่น้องเขาบอกเมื่อสักครู่นี้ จากที่มดได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ด้านหน้าเข้ามาจนถึงจุดนี้เลยได้มาพบผอเนี่ย
ค่ะ
มดเห็นว่า เป็นพวกทางลาดหรือว่าการเดินทางต่างๆจะมีทางลาดหมดเลยเขาเรียกอะไรนะคะ Universal ใช่ไหมคะ
Universal Design ใช่
ผอคิดเห็นยังไงกับการนำเรื่องพวกนี้มาดีไซน์ในพิพิธภัณฑ์ของหอภาพยนตร์บ้างคะ
ค่ะก็คือโดยหลักการของเรานะคะคือเราก็อยากให้หอภาพยนตร์หรือพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นสถานที่ของคนทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องมอง ความสิ่งที่จะรองรับนะคะเพราะฉะนั้นหลายอย่างที่อย่างเช่นตึกใหม่ก็ค่อนข้างจะมีทางลาดหรือทางรถเข็นต่างๆเพราะว่า
ค่ะ
มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะพูดคุยกับสถาปนิกแต่ในตึกบางตึกที่มันเกิดขึ้นมาก่อนเราก็อาจจะ
อืม
ปรับพื้นที่หรือ
อืม
ทำทางลาดเพิ่มหรือเสริมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะรองรับ มันก็ยังไม่ได้ครบ 100%ทั้งอาคารนะคะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นความพยายามที่เราจะอยากให้ผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยไม่ว่าจะมาด้วยรถเข็นหรืออะไรสามารถที่จะแบบไปตามจุดต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะชมนิทรรศการได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราตั้งใจว่าอยากให้ที่นี่เป็นที่ที่เป็นที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ อืม หูกว้างมากเลยค่ะตรงนี้ มีที่จับอะไรแบบว่าเหมาะกับผู้พิการที่ใช้วีลแชร์แล้วก็หรือว่าเป็นผู้สูงอายุรวมถึงหนูด้วยถ้าแบบว่าเออสะดุดค่ะลมก็มีจับมีที่เปลี่ยน อ่างล้างมือก็กำลังดีเลยค่ะผอแบบว่า มันต่ำพอดีคือบางที่ไปนี่หนูแบบ สูงใช่ไหม อยู่แบบนี้เลยค่ะล้างมือสูงมาก หอภาพยนตร์เนี่ย มีหนังหรือว่าภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับคนพิการบ้างไหมคะ
จริงๆ ถ้าจะพูดถึง ตัวละครที่เป็นผู้พิการมันก็จะมีสอดแทรกอยู่ในภาพยนตร์หลายๆ เรื่องนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงหนังที่เกี่ยวกับคนพิการโดยตรง ซึ่งพี่ทันดูในโรงด้วยนะ
ค่ะ
ก็คือผู้ชายชื่อต้นผู้หญิงชื่อนุช เป็นเรื่องคนตาบอดกับคนหูหนวกอะไร
อ่า
แต่ก็คือไม่ค่อยมีเรื่องที่เป็นโดยตรง แต่อาจจะมีตัว
อืม
ละคร
ในมุมมองของผอเมื่อแบบว่าเห็นคนพิการในภาพยนตร์แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือถ้าของไทยอะค่ะมันก็ยังอาจจะอยู่ใน มุมเดียวนะคะคือออกจะเป็นเรื่องความรู้สึกสงสารหรืออะไรแบบนั้น
อืม
มากกว่าแต่ถ้าเราดูหนังของต่างประเทศมันจะมีมุมอื่นๆที่ค่อนข้างที่จะ empower ว่าก็เป็นคนเท่ากันนะคะเป็นคนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายอย่างที่พัฒนาศักยภาพ
อืม
ให้สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนังเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยเรื่องคนพิการแล้วก็เขาก็ นำเสนอในมุมที่หลากหลาย จริงๆมีทำกันหลายประเทศนะคะ เคยดูสารคดีเกาหลีที่ คนที่เขาโตมาจากพ่อแม่ที่ เป็นผู้พิการหูหนวกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นใบ้หูหนวก แล้วก็ลูกแต่ลูกเป็นปกติ เพราะฉะนั้น
อืม
ลูกต้องเป็นคน คอยแปลให้พ่อแม่ แล้วก็เป็นคนทำหนังด้วย แล้วเขาก็เลยทำหนังเกี่ยวกับ
อืม
พ่อแม่แล้วก็เกี่ยวกับตัวเขา ซึ่งมันแบบ
อืม
มันดี <laughs> มันดีมากๆ
มันดีมาก
มันดีมากๆเลย เพราะว่าเราก็ได้เข้าใจอะว่าผู้พิการก็ไม่แตกต่างจากเรา มี
ๆอืม
แบบโกรธเสียใจ อะไรเหมือนกันอะปัญหาชีวิตมนุษย์ทั่วไปเหมือนกับเรานี่แหละ ก็อยากจะเห็นงานแบบนั้นในของไทยบ้างเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะว่า บางทีก็จะรู้สึกว่าผู้สร้างของไทยอาจจะรู้สึกเกรงเกินไป
อืม
ที่จะนำเสนอแบบเหมือนกลัวว่าเอ๊ะนำเสนอแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันไม่ PC หรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะก้าวพ้นจากกรอบเดิมในการที่แบบเราต้องสงสารนะไม่รู้จะใช้คำนี้ถูกหรือเปล่านะ
อ่า อืม
แต่แบบว่า มันจะดูแล้วมันจะรู้สึกอย่างนั้นได้อะซึ่งเราก็คิดว่า
อืม
คนก็ไม่อาจจะไม่ได้อยากให้คนรู้สึกแบบนั้น ส่วนตัวคือคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่หลากหลายได้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก้าวแรกคือเราต้องมองแหละว่า
อืม
ในศักยภาพของผู้พิการเนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ถ้าเทียบกับสมัยก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ดีขึ้นเยอะมากทุกหมูแบบเห็นคนวิ่งเห็น
ใช่ค่ะ อ่า
หลายสิ่งหลายอย่างคือ
ใช่ค่ะ
ไม่แบบเล่นกีฬาอะไรเรายังเล่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
รู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นความรู้สึกพื้นๆว่าจริงๆก็แค่นำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกมาว่า
อื ม
ก็มีคนที่เขาเก่งแล้วเขาก็ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
กิจกรรมต่างๆของทางหอภาพยนตร์นี่สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็กิจกรรมนี่คือเยอะไปหมดนะคะเพราะบรรยายก็คงไม่หมดก็ดูในเว็บไซต์นะคะของหอภาพยนตร์นะคะเดี๋ยวก็ขึ้นให้หน่อยละกันแล้วก็
อืม
Facebook เนี่ยมีอัปเดตบ่อยนะคะตอนนี้เราก็จะขอให้ทุกคนน่ะที่มาแบบช่วยแบบแฮชแท็กหอภาพยนตร์เวลาไปโพสต์ที่ต่างๆก็เป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะเพราะว่าบางคนก็บอกว่า มันดีนะแต่ไม่เพิ่งรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วยฝากประชาสัมพันธ์กันไปในกลุ่มต่างๆนะคะ
อืม อืม ก็ขอบคุณผอมากเลยนะคะที่วันนี้มาแบ่งปันความรู้แล้วก็มาแนะนำสิ่งต่างๆที่ทำให้เราได้รู้จักหอภาพยนตร์มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยมดคิดว่านะคะการได้มาเรียนรู้หอภาพยนตร์ที่นี่นะคะก็ได้ความรู้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นต้นกำเนิดของภาพยนตร์นะคะเรื่องราวต่างๆประวัติศาสตร์ต่างๆในการนำภาพยนตร์เข้ามา ฉายครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เป็นอะไรที่ตื้นตันใจมาก เพราะว่าเป็นการพัฒนาที่รวดเร็วภายใน 2 ปีหลังจากเกิดการสร้างภาพยนตร์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชม หอภาพยนตร์แห่งนี้นะคะ ก็มากันได้ที่นี่เลยค่ะ หอภาพยนตร์ศาลายาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราจบลงแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ต้องการติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ก็ติดตามได้ทางที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ